อัดถั่วดำมาจากไหน แล้วทำไมต้องอัดถั่วดำ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ให้แอดด้วย แอดจะได้มีกำลังใจหาเรื่องมาเล่าให้ฟัง เนื่องจากเรื่องที่จะเล่านั้นเก่าๆนะครับ และสมัยนั้นในประเทศไทยเนี่ยไม่นิยมถ่ายรูป รูปภาพประกอบเลยไม่มีความเกี่ยวข้องนะจ๊ะ ปัจจุบันความหลากหลายทางเพศนั้นเปิดกว้างครับ เรื่อง LGBTQ เนี่ยจึงเป็นเรื่องปกติ ความรักความรู้สึกและเพศสัมพันธ์ของ LGBTQ เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนยอมรับ แต่ถ้าเราย้อนไปในอดีตเรา LGBTQ ยังไม่เป็นที่ยอมรับ ความรักของ LGBTQ จึงเป็นเรื่องแปลก เมื่อมีเรื่องแปลกมีความแตกต่าง การล้อเลียนจึงเกิดขึ้นบ่อย และหนึ่งในคำแสลงที่ล้อเลียน LGBTQ และเป็นคำที่เก่าแก่มากๆ คือคำว่าอัดถั่วดำ แอดต้องขอเล่าย้อนไปประมาณปีพุทธศักราช 2478 ในสถานที่ที่คนทั้งประเทศไทยรู้จักกันอย่างย่านเยาวราช เขตป้อมปราบประตูพ่าย โดยสมัยก่อนยังไม่เรียกเขตนะครับ ยังคงเป็นอำเภอตำบลอยู่ มาเปลี่ยนเป็นเขตเมื่อช่วงปีพุทธศักราช 2515 ครับ เอ้า แอดนอกเรื่องออกทะเลตั้งงั้น ในตอนนั้นบริเวณตำบลตอกถั่วงอก อำเภอป้อมปราบ มีชายฉกรรจ์ที่ชื่อว่านายการุณผาสุก ได้อาศัยอยู่ในห้องเช่าตึกแถวที่นั่นครับ และนายการุณคนนี้มีชื่อเล่นว่าถั่วดำ พอถั่วดำเราเนี่ยเป็นหนุ่มโสดไม่มีภรรยาครับ แอดก็ไม่รู้นะว่าพี่แกงุ่นง่านหรือเพราะพี่แกมีรสนิยมแบบ LGBTQ อยู่แล้ว แต่อยู่ๆวันหนึ่งพี่แกก็เดินเตะๆไปเจอเด็กชายคนหนึ่งอายุประมาณ10 ขวบ แล้วเกิดอารมณ์ปึงปังขึ้นครับ พอถั่วดำของเราเลยพยายามเข้าไปตีสนิทโดยการซื้อขนมซื้อของเล่นให้ เมื่อเด็กเริ่มสนิทพ่อถั่วดำก็หลอกเด็กมาที่บ้านของตนบอกจะพามาดูภาพยนตร์พอมาถึงก็เสร็จพ่อถั่วดำสิครับพ่อถั่วดำก็เลยจัดกิจกรรมเข้าจังหวะเจาะเจาะล่วงละเมิดเด็กซะแอดคงไม่ต้องอธิบายลงลึกนะ เมื่อมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองครับพ่อถั่วดำของเราใช้สเต็ปเดิมครับซื้อขนมซื้อของเล่นให้ แล้วก็พามาทำกิจกรรมเจาะเจาะแต่แค่นั้นไม่พอครับ บางครั้งพ่อถั่วดำยังมีพฤติกรรมวิตถาร พยายามสอนเด็กที่พามาสำเร็จความใคร่ในแบบต่างๆส่วนจะเป็นแบบไหนเนี่ยแอดก็ไม่รู้พอพ่อถั่วดำก่อเหตุซ้ำๆเข้า ก็มีเด็กหลายคนตกเป็นผู้เคราะห์ร้ายครับ โดยเด็กที่เป็นผู้เคราะห์ร้ายนั้นวัยประมาณ 10-16 ปี เด็กผู้เคราะห์ร้ายหลายคนรับไม่ได้ ก็ถอยห่างจากพ่อถั่วดำแบบเห็นก็ต้องวิ่งหนี แต่ก็ไม่กล้าบอกใครครับ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับ ว่าการถูกข่มขืนโดยเฉพาะถูกข่มขืนจากผู้ชายด้วยกันเอง ในสมัยนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนครับ เด็กบางคนติดใจพ่อถั่วดำคือรู้รสนิยมทางเพศของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มเข้าหาพ่อถั่วดำบ่อยขึ้นส่วนเด็กบางคนก็ไม่ติดใจรสนิยมทางเพศอะไร แต่ก็ยอมเข้าหาพ่อถั่วดำเพราะต้องการสินบนที่นายถั่วดำให้แต่ละครั้ง ก็สมัยนั้นครอบครัวที่อาศัยอยู่ย่านเยาวราชไม่ได้ร่ำรวยแบบสมัยนี้ครับ เมื่อเด็กในสังกัดของพ่อถั่วดำเริ่มเยอะขึ้น เงินที่จะเปย์เด็กๆของพ่อถั่วดำก็เลยเริ่มร่อยหรอลงครับ พ่อถั่วดำเราก็เลยใช้หมองนั่งสมาธิ ปิ้งขึ้นมาได้ว่าเมื่อมีเด็กในสังกัดเยอะก็เปิดบริการโสเภณีชายหาตังค์มันซะเลยเด็กก็ได้ตังค์พ่อถั่วดำเองก็ได้ตังค์ win-win ทั้งสองฝ่ายแต่แอดก็ไม่รู้นะครับว่าพ่อถั่วดำเนี่ยไปรู้จักลูกค้าที่มีรสนิยมทางเพศแบบ LGBTQ เหล่านี้มาจากไหนเอาเป็นว่ามีเยอะจนพ่อถั่วดำเราตั้งตัวได้ไม่ต้องทำมาหากินกันเลยทีเดียวโดยลูกค้าของพ่อถั่วดำเราก็ไม่ใช่ตาสีตาสาหาเช้ากินค่ำด้วยแต่เป็นระดับมหาเศรษฐีเจ้าสัวเจ้าของตลาดร้านค้าเลยทีเดียวได้ลูกค้าระดับนี้จะไม่รวยได้ยังไงแถมแขกเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นแขกขาประจำก็เด็กของพ่อถั่วดำพ่อถั่วดำเทรนมากับมือเองอะนะลูกค้าจะไม่ติดใจได้ไงทำให้บ้านของพ่อถั่วดำกลายเป็นซ่องโสเภณีชายอันโด่งดังในเวลานั้น คือโด่งดังเฉพาะกลุ่มอะนะแต่อยู่ๆความรุ่งโรจน์ของนายถั่วดำก็กลายเป็นรุ่งริ่งครับกับการมาของร้อยตำรวจโทแสวงทีพนาวินสารวัตรสถานีตำรวจป้อมปราบในขณะนั้นแอดขอเรียกร้อยตำรวจโทแสวงสั้นๆว่าท่านแสวงกันละกันตอนแรกเนี่ยจะเรียกว่าท่านแหวงเลยซ้ำคือตอนนั้นไม่รู้อะไรโดนใจครับอยู่ๆท่านแสวงของเราก็เดินออกตรวจพื้นที่บริเวณบ้านของพ่อถั่วดำแล้วหางตาของท่านแสวงก็เหลือบไปเห็นครับว่ามีบ้านหลังหนึ่งแปลกๆเพราะบ้านหลังนั้นมีเด็กหลายคนอาศัยอยู่ทั้งวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดทั้งวันซึ่งก็เป็นบ้านของพ่อถั่วดำนี่แหละครับ หลังจากเห็นแบบนั้นท่านแสวงก็คอยจับตาดูอยู่พักใหญ่ๆเลยคือตอนแรกเนี่ยท่านแสวงสงสัยว่าที่นี่อาจเป็นที่ซ่องสุมของพวกติดยาหรือซ่องโจรท่านก็ด้อมๆมองๆแต่ก็ไม่เห็นว่าเด็กเหล่านี้จะทำอะไรผิดกฎหมายคือท่านแสวงมาตอนกลางวันนะแต่ซ่องโสเภณีของพ่อถั่วดำเนี่ยเปิดตอนกลางคืนไงกลางวันลูกค้าเขาทำงานกันอยู่ท่านแสวงเลยไม่เห็นลูกค้าเข้าออกแต่ด้วยความสงสัยว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยมันมีอะไรดีเด็กถึงมาอยู่กันท่านแสวงก็เลยเริ่มสืบนอกเวลาราชการและปลอมเป็นชาวบ้านไปหลอกถามเด็กและคนแถวนั้นจึงทำให้รู้ว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าของชื่อว่าถั่วดำและนายถั่วดำคนนี้เป็นพ่อเล้าใช้บ้านของตัวเองเปิดเป็นซ่องโสเภณีชายเมื่อท่านแสวงหาหลักฐานครบก็ดำเนินการรวบรวมกำลังพลเข้าจับกุมพ่อถั่วดำในวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2478 โดยสามารถจับนายถั่วดำได้พร้อมกับเด็กอีก2คนที่ชื่อว่าตองฮงอายุ 12 ปีบ้านอยู่วัดบวรนิเวศกับบุญสมอายุ 16 ปีบ้านอยู่บางกอกน้อยส่วนคนอื่นหนีไปได้จากการสอบสวนเด็กทั้งสองคนให้การตรงกันว่าโดนนายถั่วดำ อัดทวารหนักมาหลังจากสอบสวนท่านแสวงจึงพาเด็กทั้งสองคนส่งให้แพทย์ตรวจเด็กทั้งสองคนพบว่ามีบาดแผลที่ช่องทวารหนักแต่ข่าวก็ไม่ได้ถูกตีพิมพ์ทันทีนะครับก็ปาเข้าไปวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2578 โดยหนังสือพิมพ์ที่ออกข่าวของพ่อถั่วดำเป็นรายแรกคือหนังสือพิมพ์ศรีกรุงและด้วยความแปลกและวิตถารทำให้ข่าวนี้โด่งดังไปทั่วประเทศผู้คนจึงเริ่มเอาคำว่าถั่วดำมาล้อการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างเพศเดียวกันจากการล้อประมาณว่าเดี๋ยวจะโดนนายถั่วดำอัดตูดจนแสลงเป็นคำว่าอัดถั่วดำและถูกใช้มายาวนานจนถึงปัจจุบันแต่สมัยนี้เนี่ยก็คงไม่มีใครเขาใช้กันแล้วครับแต่จะเป็นการสื่อถึงการถูกข่มขืนจากเพศเดียวกันซะมากกว่าวงเล็บเฉพาะเพศชายนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนจากน่าน้อยใจแทนคำว่าอัดถั่วดำนะครับแม้จะมีอายุยาวนานกว่า90 ปี แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ถูกบัญญัติให้เป็นคำศัพท์ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน แตกต่างจากคำว่าตุ๋ยที่พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายไว้ว่าการร่วมเพศทางทวารหนัก ทั้งๆที่คำว่าตุ๋ยเนี่ยมีอายุน้อยกว่าคำว่าอัดถั่วดำซะอีก ส่วนเรื่องราวของคำว่าตุ๋ยแอดขอไม่เล่านะ เดี๋ยวจะบิน ช่องไม่บินนะ แอดเนี่ยจะบินขึ้นสวรรค์ซะเอง ส่วนใครอยากรู้เรื่องตุ๋ยหาเองเลยครับ เพราะเรื่องนี้เพิ่งเกิดได้ไม่นาน ไม่เกิน30 ปี 25 20 ต้นๆอะ แอดเดี๋ยวหัวจะเป็นรูจริงๆ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ อยากให้แอดเล่าเรื่องอะไรก็ติบบอกได้ เดี๋ยวแอดจะหามาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้เจ้าลาลีไปแล้ว สวัสดีครับ